เมื่อก่อนนะครับผมก็ มีความ ไม่ดีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับซึ่งไม่ได้บอกว่าเดี๋ยวนี้ดีแล้วนะ <laughs> ก็เมื่อก่อนก็ เป็นคนมีรักโลภโกรธหลงมีโมโหมีไม่พอใจมีเห็นแก่ตัวมี คิดถึงเรื่องตัวเองก่อนคนอื่นเยอะอะไรเงี้ยครับผม มารู้จักกับพระเจ้าเมื่อปีจริงๆผมเรียนคำสอนมาตั้งแต่เป็นเด็กเลยนะฮะ แล้วก็ หลงหายไประหว่างเป็นวัยรุ่นนะฮะแล้วก็พอช่วง เมื่อประมาณปี 2000 นะครับได้มาโอกาสมีโอกาสรู้จักพระเจ้าผ่านทางเพื่อน ที่เขาให้ไบเบิลผมมานะเพื่อนคนนี้ชื่อเดฟนะเพราะว่าให้ไบเบิลผมมาแล้วก็ในช่วงจังหวะชีวิตช่วงนั้นเป็นช่วงที่ เหมาะสมที่สุดแล้วที่จะเจอ <laughs> นะครับผม ก็ผมว่าชีวิตก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปนะครับสมัยก่อน เมื่อกี้ลืมเล่าว่าสมัยก่อนผมก็เป็นคนที่กลัวมากขี้กลัวกลัวว่าสิ่งไม่ดีจะเกิดขึ้นในชีวิตกลัว คนที่เรารักจะจากไปจะไม่สบายจะตายจะ เจ็บป่วยจะอะไรเงี้ยนะครับคือมีความกังวลอยู่ในใจตลอดเวลานะครับแล้วพยายามทำทุกอย่างที่สามารถที่เท่าที่เราจะควบคุมสถานการณ์เหล่านั้นได้ซึ่งแน่นอนไม่มีใครที่จะควบคุมได้ทุกเรื่องอยู่แล้วนะครับ พอหลังที่ได้รู้จักกับพระเจ้าแล้ว ก็ทำให้ ความกลัวเหล่านั้นมันก็ ผ่อนเบาลงไปนะครับกลับเป็นการที่เราฝาก ความมั่นใจของเราทั้งหมด ไว้อยู่ในพระเจ้าเพื่อที่จะได้เพราะเรารู้ว่าพระเจ้าจะนำชีวิตเราไปทางใดก็เป็นทางสุดท้ายก็ดีที่สุดทั้งนั้นเพราะว่าตอนจบของเราก็ถูกเขียนไว้แล้วนะครับ คือในช่วงนั้นนะครับหลังจากที่ได้ พบกับพระเจ้าหลังจากนั้นก็จะเริ่มเจอปัญหา เรียงคิวเลยทุกคือ5 ปี ก็ คนที่เรารักก็เสียชีวิตทีละคนทีละคนไปจนครบ5 คนเลยนะครับตั้งแต่คุณยายพี่ชายพี่เขยนะฮะพี่แล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะค่อยๆไล่จากเราไปทีละคนซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่ พูดได้ว่า ร้องไห้จนเบื่อที่จะร้อง นะฮะเศร้าจนเบื่อที่จะเศร้า นะฮะ ก็คิดว่านั่นคือก่อนที่เราจะพบปัญหาเหล่านั้นที่พระเจ้าได้จัดเตรียมเราให้เราได้รู้จักว่าความมั่นใจความไว้วางใจในพระเจ้าแล้วก็เราได้มีโอกาสพบคนที่เรารักอีกทีแน่นอนเมื่อเราไปอยู่บนนั้นแล้วบนสวรรค์แล้วนะครับก็คิดว่าความไว้วางใจของพระเจ้าที่ค่อยๆพระเจ้าตรัสเตรียมมาให้เราค่อยๆพัฒนาขึ้นมาทีละนิดทีละนิดเนี่ยนะครับ ก็ค่อยๆหลอมให้เราเป็นคนที่ แข็งแรง ขึ้นแล้วก็ใช้การได้มากขึ้นครับ ก็ให้เชื่อครับ เพราะว่าให้เชื่อแล้วเดินตามมานะครับคือ trust and obey เนี่ยเป็นประโยคที่ คิดว่าประจำใจเลยนะครับเพราะว่า ไม่ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเรากลับมาที่หอประภาคารเนี่ยว่า trust and obey นะครับก็คือต้องเชื่อและฟังคำเลยนะครับแล้วก็เดินตามแล้วก็ เราอ่านไบเบิลเราศึกษาเราอธิษฐานทุกวันเนี่ยเราก็จะได้รับ แรงหนุนใจนะครับ มันก็จะเริ่มน้อยลงขึ้นเรื่อยๆกับเรื่องที่เราเห็นแก่ตัวหรือกับเราที่เป็นคน เรียกว่าอะไรเป็นคนแย่ๆทั้งหลายนะครับ ก็มันก็ค่อยๆปรับปรุงมันเหมือนกับมีไฟมาหลอม นะครับคือ ปัญหาต่างๆในชีวิตก็เป็นเหมือนกับเป็นไฟที่จะมาหลอมให้เราเป็นหรือว่าเป็นการปั้นของพระเจ้านะปั้นดินที่ การบีบการนวดการเค้นต่างๆเนี่ยก็เป็นการปั้นเพื่อให้เราเป็นภาชนะที่ใช้การได้ดังนั้น ก็ค่อยๆค่อยๆสำหรับผมก็คิดว่าค่อยๆค่อยๆพัฒนาขึ้นครับผม ประสบการณ์ที่เจอมากที่สุดก็คือการเชื่อและฟังคำเนี่ยเป็น นำมาซึ่งผลดีขึ้นตลอดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆถึงแม้บางเรื่องในสายตาของเราอาจจะมองไม่เห็นว่า เป็นเรื่องที่มีประโยชน์ต่อชีวิตครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปเราจะ มองกลับมาย้อนแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นว่าโอ้โหการเดินตามการเชื่อและฟังคำและการเดินตามอย่างเนี่ยมันส่งผลต่อชีวิตในทางที่ดีมากจริงๆครับผม ก็ ผมว่าการที่เราเชื่อและฟังคำของผู้สร้างของเรานะครับ ผู้ที่รู้ดีหมดทุกเรื่องแล้วนะครับรู้ว่าตอนจบจะเป็นอย่างไร มันก็ดีคือผู้ที่รู้แผนที่ทั้งชีวิตของเราแล้วเนี่ยมันก็ดีและeffective มากกว่าที่เราจะไปนั่งเดาเองว่าแผนที่เราจะไปทางไหนดีนะครับ สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รู้จักพระเจ้านะครับผมเชื่อว่าการเปิดใจแล้วก็การที่ ลองให้โอกาสตัวเองได้ลองสัมผัสกับความรักของพระเจ้าซึ่ง ผมมั่นใจมากว่า แล้วก็คริสเตียนค่อนโลกเนี่ยนะครับน่าจะคิดแบบเดียวกันก็คือ มันเมื่อเราได้เปิดใจพบกับพระเจ้าแล้วมันจะลึกซึ้งแล้วมันจะชีวิตมันจะมีสันติสุขมากขึ้นเรื่อยๆแต่ไม่ได้บอกว่าเมื่อเจอพระเจ้าแล้วจะไม่มีปัญหานะฮะปัญหาก็ยังจะมีอยู่ในชีวิตเราไปเรื่อยๆแต่เราจะเผชิญปัญหาอย่างมีสันติสุขนะครับผม